ครับสวัสดีครับจากเพจร้านเตาเครป Byboy จำกัดบุญตาเลิศการช่างนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดู อุปกรณ์ทำขนมเตาโตเกียวขนมเบื้องขนาดจิ๋วขนาดจิ๋วยังไงมาชมกันครับ ครับชุดนี้จะเป็นชุดที่ลูกค้าสั่งพิเศษครับเพราะลูกค้ามีพื้นที่จำกัด ลูกค้าเลยสั่งเตาขนาดพิเศษมากับทางร้านเราครับ ไม่ว่าจะเป็นเตาโตเกียวเตาเนยกรอบแพนเค้กเราสามารถสั่งผลิตได้นะครับเพจเราเป็น เพจผลิตจำหน่ายอุปกรณ์ทำขนมโดยตรงครับ เข้ามาชมตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้จะเป็นขนาดจิ๋วครับ ขนาด 14 คูณ 16 นิ้ว ความกว้าง 14 นิ้วครับ แล้วก็ ดูกันชัดอันนี้ 14 นิ้ว แล้วก็ความยาว 16 นิ้วครับ อันนี้สั่งพร้อมชุดพร้อมใช้งานครับ เดี๋ยวผมจะประกอบร่างให้ดูว่า เอ้ย พอเราประกอบร่างเสร็จแล้วหน้าเตาตัวเนี้ยมันจะเป็นยังไงครับ โอเคเลย อันนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวถาดนะครับ ตัวถาดรองขนมหรือวางขนมมันเอง ตัวนี้แถมให้ฟรีไม่บวกเพิ่มนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งร้านอื่นอาจจะบวกเพิ่มแต่ร้านเราฟรีๆไปเลยครับ ถาดขนมตัวนี้จะอยู่ด้านหลังครับ ก็คือเวลาใส่มันจะมีเกลียวที่พับมุมเป็นรูปตัว L แล้วมันจะมีล็อกข้างหลังก็คือเราแค่ เสียบให้ตรงล็อกก็พอครับ เสียบลงล็อกข้างหลังแล้วก็วางได้เลยเพราะจะมี นิดนึงเราจะสังเกตว่าตัวนี้มันจะยื่นออกมาจากตัวถาดนิดนึง ตัวนี้เป็นตัวค้ำกับตัวถาดเตา สมมติผมเสียบเข้าไปใช่ไหมครับ อันนี้ผมเสียบเข้าล็อกแล้วก่อนจะลงไปเนี่ยจะมีเหลี่ยมนิดนึงเขาจะรองตรงนี้ไว้ให้ เพื่อเวลาเราวางขนม ครับ ก็ ต้องมาข้างในตัวเตา ก็จะเป็นตัวเตา แล้วก็แผ่นเหล็กอยู่ข้างล่างครับ เดี๋ยวผมแกะวางให้ดู อันนี้เป็นตัวเตาเบาครับไม่หนักมาก มาทำครับ อันนี้เป็นหน้าเตาครับ โอเค เวลาวางแล้วก็วางไปได้เลย ก็เรียบร้อยครับ ก็จะได้เป็นเตาขนมเบื้องโตเกียวขนาดจิ๋วครับพร้อมใช้งาน มาดูรอบๆตัวเตา อันนี้จะเป็นตัวเตา ตัวเตาจะเป็นสแตนเลสทั้งตัวครับ แล้วก็ตัวหน้าเตาหรือไอตัวแผ่นตัวเนี้ย มันจะเป็นเหล็กครับ ส่วนวาล์วปรับจะเป็นทองเหลือง ปรับได้2ท่อครับ อันนี้ก็เป็นวงแหวนปรับอากาศเป็นอลูมิเนียมครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อเตาหรือสั่งพิเศษสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ทางเพจ Facebook เตาเครป Byboy จำกัดบุตาเลิศการช่างครับ สวัสดีครับ